Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ เครื่อง สองพัน ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านเดิมนะคะ เขาไปเคลือบตัว Kevlar มานะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามนะ เครื่องเดิมบ่งบอกนะคะ Skyactiv นะ เทคโนโลยีนะคะ คันนี้มาพร้อมกับความประหยัดนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คือรอบทิศทางเลยนะ เบาะหนังสวยงามมาก คือแบบคือนั่งสบายค่ะ อันนี้ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะคะ วันนี้ตูนจะพามาดูนะคะ รถคันไหนมาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับนะคะรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวนี้นะคะสีขาวเซรามิกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันนี้มีอะไรบ้างมาดูที่ตัวรถของน้องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์มาพร้อมด้วย Daylight นะคะ พร้อมไฟ Daylight นะคะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ออกแบบมาเพื่อความโฉบเฉี่ยวนะคะ เน้นความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ และตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หน้า และ กล้องหน้านะคะ ตรงนี้ โลโก้ Mazda ชัดเจนนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลลอย สิบแปด นิ้วนะคะ ยางใหม่พร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้สภาพสวยมากค่ะ และมาด้วยตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่ฝังเข้าไปในตัวกระจกมองข้างนะ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ และสวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านเดิมนะคะ เขาไปเคลือบตัว Kevlar มานะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามนะ และ มือจับตรงนี้นะคะ ทำเข้าชุดเหมือนกันเลย มาดูที่หลังคาค่ะ ลูกค้าทำมาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เน้นความสวยงามนะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งมาสวยงามมากๆค่ะ กาบข้างนะคะ เส้นสายโครเมียมนะคะ เน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ และดุดันมากขึ้นนะ ตัดกับสีดำสวยมากค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ Daylight เหมือนกันนะคะ ออกแบบมาเพื่อความโฉบเฉี่ยวให้รับกับตัวรถนะคะ เน้นความเป็นสปอร์ตและดุดันมากขึ้นนะ ตัวนี้บ่งบอกชัดเจนนะคะว่าเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ตาโลโก้นะคะ ตัวนี้เลย Sky Active นะคะ ตัวนี้เน้นความประหยัดนะคะทำเมื่อทำมาเพื่อความประหยัด อ่าเรามาดูด้านท้ายกันค่ะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ กะระยะนะคะ มาที่ด้านท้ายเลยค่ะนะสภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดสัมภาระนะคะ เวลาแบบคนเดินไปเดินมาเวลาระวังสัมภาระนะ จะได้มองไม่เห็นด้านในนะคะ มันสามารถถอดได้นะ มาดูด้านนี้เลยค่ะ สภาพใหม่ๆเลยถาดท้ายนะคะ ตรงรุ่นนะ ซี เอ็กซ์ สาม ด้านนี้เลยค่ะ ยางล้ออะไหล่นะคะ สภาพนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องมือทุกอย่างครบนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลย อ่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ รถรถมือเดียวเลยนะคะ ลูกค้าใช้ใช้มาสภาพแบบว่าเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อแต่งเติมนะคะ หรือมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะ คันนี้สภาพเดิมสวยเลยค่ะมาค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมบ่งบอกนะคะ Sky Active นะ เทคโนโลยีนะคะ คันนี้มาพร้อมกับความประหยัดนะคะ รอยเดิมๆนะคะ ไม่มีชน ไม่มีชนหนัก เฉี่ยวชน หรือบูบี้มา หรือว่าชนเกี่ยวกับห้องเครื่องนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ มาจากศูนย์เลยนะ สภาพดีมากๆนะคะ ลูกค้าใช้งานแบบรักษาสภาพดีมาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถกระทัดรัดนะคะ คันนี้เหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่หรืออยากจะเปลี่ยนนะคะ หรือซื้อให้ครอบครัวหรือว่าซื้อรับส่งบุตรหลานนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะ สภาพสวยมากค่ะพามาดูภายในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน ตัวนี้มาพร้อมด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ แบบทัชสกรีนนะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คือรอบทิศทางเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Active Driving นะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะโชว์ความเร็วขึ้น ตรงนี้นะ เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยขับมาแล้วความเร็วที่เท่าไหร่ เพื่อเน้นความสวยงามนะคะ แล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ ตัวนี้แอร์นะคะ ปรับแยกนะ สามารถแบบว่าปรับแยกได้เลย ใครจะหนาว ใครจะร้อนปรับขึ้นปรับลงได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คอนโซลแบบสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นสภาพสวยงามเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ อ่า ลองดูนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสวยงามมากคือแบบโอบกระชับนะคะคันนี้แบบโอบตัวเราอะ่ะ คือนั่งสบายค่ะ อันนี้ไม่ใช่หนังแข็งนะ เน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ดุดันมากขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ พาไปดูด้านหลังกันว่าจะนั่งสบายไหม มาค่ะอ่ะใครว่ารถเล็กนั่งไม่สบายเนาะขานะคะเราไม่ไม่ได้ชนตรงนี้นะ เพราะว่าเบาะเนี่ยเขาจะมีช่องให้เรายืดขานะ มันมันไม่ได้ทำทำให้เราเมื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานั่งสามคนได้นะ ครอบครัวหนึ่งนั่งได้เลย เบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะนะคะด้านหลังนะคะ เราไม่สามารถเอนลงไปได้อีกเพื่อเน้นความปลอดภัยเวลาเกิดรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เราไม่หงายหลังลงไปหรือว่าทำให้คอเราหักนะคันนี้ก็คือมีจุดปลอดภัยของเขานะคะทำมาเพื่อสิ่งนี้เลย เน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้เรามากขึ้นค่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Mazda CX สาม คันนี้นะ ตอนนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ เดือนนะคะ เราจัดไฟแนนซ์ทุกที่นะคะ ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัยหรืออยากติดต่อเข้ามาชมรถหรือนัดขับรถติดต่อมาที่เต็นท์รถ TK GOOD CAR ได้นะคะ เราเปิดทุกวันนะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ เซ็นถึงหน้าบ้านนะ เซ็นจากที่ลูกค้าอยู่เลยเพียงแค่ลูกค้าติดต่อเรามานะคะปรึกษากันว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนผ่อนเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่นะคะ คุยกันได้ค่ะ ติดตามเรานะคะได้จากเพจเต็นท์รถ TK GOOD CAR นะคะ แล้วก็เรามีหน้าร้านให้ลูกค้าเข้ามาดูรถนะคะ มีหลายคันมากๆค่ะว่าลูกค้าจะชอบรุ่นไหนมีทุกรุ่นนะคะ ทุกสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ